ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพร้อมกับ Rockman งวดก่อนแล้วจบ เอ็กซ์ หนึ่ง ไปแล้ว งวดนี้เรามาต่อกันที่ เอ็กซ์ สอง เลย ก็คือความเดิมจากตอนที่แล้วก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง ใช่ไหม เรากระทืบซิกมาไปแล้ว แต่ว่าซิกมามัน trash talk กับเราตอนก่อนจบคลิป ถ้าจำไม่ผิด อ่า มันก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมา ซึ่ง อ่า แน่นอน ถ้ามันไม่กลับมาก็ไม่มี เอ็กซ์ สอง ถูกไหม นี่ไง หกเดือนหลังจากนั้น อ่ะ แต่เราเครียดอ่านอ่ะ ขอข้ามไปเลยแล้วกัน อ่า โอเค มาลุยกัน มา อ่า เริ่มจากการปรับปุ่มก่อน อ่า short jump dash L R โอเค เรียบร้อย ครบ ลุย อ่า มา มาลุยกัน Rockman เอ็กซ์ สอง ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะมีเพื่อนหนึ่งคนชื่อ Green Biker Dude ที่กำลังขับมอเตอร์ไซค์มากับเรา แล้วก็ตายไป ไม่นะ <laughs> แล้วมันมาวิ่งรูทเดียวกับเราก็รอดแล้ว อ๋อ อ๋อ ไอตัวนี้เสียพลังด้วยเหรอ ขอโทษขอโทษ เพิ่งรู้ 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 ดูที่จะทำ no damage หมดแล้วเนี่ย โอ้ ไม่ได้เล่นมาประมาณเดือนหนึ่งนี่ปุ่มเละเทะไปหมด อ้า อ้า อ่า แต่ว่าเราก็ไปแบบเร็วๆอ่ะเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากเสียเวลาเท่าไหร่ ไอตัวนั้นปล่อยมันได้ ไม่เป็นไร อ่า โอเค ถึงห้องบอสละ ด่านแรกก็ สังเกตนะว่าเรา dash ได้ตั้งแต่ตาแรก ได้ตั้งแต่ด่านแรกเลย เพราะว่า Rockman เอ็กซ์ สอง เนี่ย เขาใจดี เขาปรับให้เรา dash ได้ตั้งแต่ด่านแรก อ๋อ ยังไม่ค่อยชินปุ่มเท่าไหร่เลย โอ้ย โอเค เรียบร้อย อ่า มันก็เป็นโรงงานผลิตอาวุธแหละ ดูทรงละ ชัวร์ เพราะว่ามันผลิตตัวบักเอ็กเลย อืม เป็นเศษซากไป โอเค จบ จี จี ด่านแรก Introduction เร็วๆ ไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นสามหุ่นยนต์ที่อยากจะฆ่าเรา กำลังดูเราจากจอมอนิเตอร์อยู่ เราก็แบบ โอเค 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 อ่า ยังไม่ต้อง save อะ ชิวๆ อ่า ด่านแรกเลย ไปลุยกับบอสตัวที่หนึ่ง เป็น แคคตัสใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ Wild Sponge อ่า สายฟองน้ำเหรอ อ่ะแต่ก็นั่นแหละ จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยมันคืออ่ะทางซ้ายนี้จะมีหัวใจก่อนให้เก็บ ซึ่งปกติเราจะต้องได้เกาะหัวก่อนเราถึงจะรู้ แต่ว่า ถ้าเราไม่แคร์เราก็แบบเหมือนเคยเล่นมาแล้วไง เราก็ต้องเคยเล่นมาอยู่แล้ว เราก็รู้ว่าแบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะ เอ๊ะปกติตรงนี้มันจะขึ้นได้นี่เนาะ โอ้ยไม่ได้อ้า <laughs> อย่าบอกให้ใครรู้ <laughs> ว่าเราอนาถอย่างนี้ ไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งนี่มันหนักขนาดนี้เลยแล้ว หรือว่าอย่าอย่าโทษล็อกแมนเลยโทษโทษตัวเองดีกว่า <laughs> อ่ามันต้องอย่างนี้เออมันต้องกระโดดขึ้นอย่างนี้ เอออย่างนี้อย่างนี้อืมเมื่อกี้เราเล่นอะไรของเราเนาะ <laughs> อายจริง อ่าก็คือไม่มีอะไรก็คือข้างบนจะมีถังอีเฉย ไม่เป็นไรเราจะถือว่าสิ่งเหล่านี้คือแบบ ความแบบผิดพลาด ที่เราต้องผ่านมันไป <laughs> โอ้ย ชนใส่หน้าเลย โอ้ยเลิกยุ่งกับ ล็อกแมนสักทีว้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้า <laughs> ว้าปกติจะไม่โดนหนักขนาดนี้ แย่แล้วจะมีเลือดไปสู้บอสไหมเนี่ยอ๋อยังดียังดียังดียังมีเลือดให้เก็บอ่าสบาย ขอเก็บนิดนึงเป็นถัง E เผื่อๆไว้ อ่าปกติตัวที่อยู่หน้าบอสมันจะเก่งแต่ว่าเราก็กระโดดหนีได้เลย ใครดูตายตอนแรกอะสคิปได้เลยนะ <laughs> เพราะว่ามันทุเรศมากเลย อ่า Wild Sponge มา อุ๊ย เจ็บ โอ้ย เจ็บ โอ้ยเนี่ยดูดิทุกคนยังอยากสัมผัสเรา ตลอดเวลา โอ้ย โอ้มันโกรธแล้ว ทำไมนะทำไมนะล็อกแมนวิ่งไปชนเขาล็อกแมนถึงไม่แบบทำให้ศัตรูแบบเสียพลังบ้างเนาะ อ่ะมันโกรธแล้วแต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มอ่ะเนาะ <laughs> pattern เดิมเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะโกรธทำไม ล็อกแมนยังแบบ ลืมตาปิบๆเลยทำอะไรของมึงเนี่ย โอ้โอ้โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ อ่าโอเค เก่ง โอเคก็ชนะบอสตัวแรกไปได้แล้วไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่บอสตัวนี้ เป็นกระสอบทรายให้เรา อ่ะขอขอ save นิดนึง โอเค save complete อ่าโอเคบอสตัวต่อไปที่เราจะไปก็คือไอเค สังเกตว่างวดอ่า Rockman X สอง เนี่ยมันจะมีแผนที่บอกด้วยอย่างเช่นแบบเนี่ยถ้าเป็น เป็นลุยกับไอเคนะก็จะไป ลุยบนแบบมันจะมีอยู่ใน map อะแต่พอดีเมื่อกี้ไม่ได้โชว์ละเอียดเท่าไหร่ จริงๆเราฟาร์มถังยีตรงนี้ได้เลยนะเนี่ยแต่ว่านะ อ๋อโอ้โหแรง อ่าในฐานะที่เราเคยเล่นแล้วเราก็จะรู้ว่าตรงนี้มีถังไอ้มีเขาเรียกว่าอะไรนะเกาะแขนอยู่ แต่ว่ามันจะเก็บค่อนข้างยากโดยเฉพาะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ อ่าจอย controller ที่เราถนัด อ่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวน่าจะอ่าได้แล้วได้แล้วโอ้โหได้ได้เร็วกว่าที่คิดเยี่ยม ปกติเรา น่าจะต้องใช้แบบ เกาะขาในการ dash แต่ว่าอันนี้เรา เกาะอ่าเราใช้อาวุธ ของ Y Sponge ในการแบบดึงตัวเองเข้ากำแพงได้ เกาะแขนภาคนี้ดีมากก็คือจะทำให้เรายิงได้สองนัด และ damage ที่เกิดขึ้นเป็น damage ที่แบบแรงมากๆ อ่าตรงนี้ขอไปแบบ safe safe แล้วกันคือบางคนพวก speedrun เนี่ยมันวิ่งแบบเร็วมาก นี่โหจริงๆเกาะแขนภาคนี้เท่มากเลยนะ โอเคอ่า ขึ้นหุ่นกันเลย กืด กืดกืดกืด เออหุ่นภาคนี้บินได้ด้วยอืม อ่านี่อันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บหัวใจนิดนึงด้วยการล่อให้ศัตรูมันยิงเราหน่อย อ่าเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง โอเคอย่างนี้อ่าแล้วเราก็ดึงแล้วเราทำให้ตัวเอง invisible แป๊บหนึ่งเพื่อไต่หนามได้ อ่า หรือจะให้หุ่นตัวข้างล่างโจมตีเราก็ได้แต่ว่าก็ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ขี้เกียจ อย่างนี้เท่กว่า อ่าไอ้นกพวกนี้ก็จะมากวนเราเราก็ยิงทิ้งให้หมด อืม ยิงยากนิดนึง อ่าตรงนี้ อ่าไม่ไม่ผิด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  ต้องลงไปอีกขั้นหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นตรงนี้แหละโอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษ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 หยุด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 เจ็บ อ่าถึงห้องบอสละสังเกตว่าเราจะไม่ได้วิ่งไปทางขวาสุดแต่ว่าเราจะต้องวิ่งกลับมาทางซ้ายนิดนึง แล้วก็บอสตัวนี้จะแพ้อาวุธของสปอนคุง ไอเคตัวนี้จะน่ารำคาญนิดนึงตรงที่มันจะปล่อยมันจะไม่ค่อยโผล่ขึ้นมาเท่าไหร่ อ่าพอมันโผล่ขึ้นมาปุ๊บเราก็ ต้องใช้อาวุธพิเศษยิงมันซึ่งอาวุธพิเศษเนี่ยจะแรงมาก แต่ปัญหาก็คือ อ่ามันจะไม่ค่อยโผล่มาเนี่ยเห็นปะ จริงๆเราสามารถยิง frame perfect ให้มันแบบ stun รัวๆได้แต่ว่าก็ขี้เกียจแล้วนะเฮ้ยเราเราก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งพอที่จะทำงานได้ อ๋อโดนโดนกินแล้วโดนกินแล้วอ้า <laughs> เนี่ยทำ frame frame perfect ไม่ได้บอสตัวนี้เสียเวลาเยอะที่สุดละ รำคาญเหมือนกันแต่ก็ช่วยไม่ได้ โอ๊ย ปล่อยใส่หน้าอย่างนี้ใครจะหลบได้โอ๊ยโผล่มากัดด้วย น่าเกลียดจริงๆ <laughs> นี่แน่นี่แน่นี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 ่ frame perfect เลยไม่ได้แล้วอาวุธจะหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวจริงๆเราหลบอย่างนี้ก็ได้นะนี่ เกือบละเกือบละเกือบเกือบตายละมันเหรอเราเนี่ยแหละ อ๋อโดนอีกแล้ว <laughs> หยุดหยุดปล่อยกู้ นี่นี่ยิง อืมตายด้วยล็อกบัสเตอร์เนี่ยแหละ <sighs> เหนื่อย เดี๋ยวเพิ่มเวลาคลิปนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าทำหลายๆคลิปแล้วรู้สึกว่ามันแบบ เกรงใจคนดูนิดนึง แต่ต้องกดแต่จริงๆก็ไม่ไม่มันก็ไม่มีใครดูเท่าไหร่เนาะเออเราก็เล่นหนุกๆไปแล้วกัน อ่าก็ได้อาวุธใหม่มาเป็นอาวุธที่ดี อ่าแล้วทีนี้ไอหุ่นสามตัวนี้บอกว่าโอเคปล่อยล็อกแมนฟาร์มได้สักพักนึงละอืม อ่าเราน่าจะไปเล่นมันได้ละอะไรประมาณนั้น โอเค อ่าอันนี้ด็อกเตอร์แบบเจ้าของแบบศูนย์วิจัยของเราด็อกเตอร์เคน ด็อกเตอร์เคนบอกว่าไอ้สามตัวนั้นมันเริ่มมาลุยเราแล้วอ่าไปสู้กับมันหน่อยสิประมาณนั้น เราก็บอกโอเคได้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 ครับได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน อ่ะโอเค อ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราลุยอีกสักตัวหนึ่ง เอ่อมันอยู่ภูเขาไฟไอ้นั่นภูเขาไฟทะเลทรายแล้วก็อันนู้นใช่ไหม อ่ะได้เราจะไปลุยด่านทะเลทรายก่อน อ่าไปตบนก ออสติชอ่าเขาเรียกอะไรนกกระจอกเทศอ่า ถ้าเกิดเป็นในการ์ตูนนะไอตัวนี้ Overdrive Ostrich เนี่ยจะเป็นเพื่อนกับ Storm Eagle อ่าที่เป็นนกที่ตายไปในภาคแรกอืมถ้าเกิดยังจำกันได้นะ อ่าแล้วทีนี้ เราจะไปสู้กับไอคนไอไอไอพวก Trash Talker พวกนั้นเราก็ต้องเข้ามาทางนี้ ใครเนาะไม่ได้ดู ตัวนี้หรอ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ไม่รู้จะชนะไหมเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ย มันขี้โกงอ่ะมันแบบยัดหน้าเราเลยอ่ะ อืมอืม อืม อุ้ยอือหือมันบล็อกโอ้โหโอ้โหแย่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  เดี๋ยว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  อุ้ยมันยิงยัดหน้าด้วยอ่ะโคตรโกงเลย ไม่ถูกต้องแล้วไม่ถูกต้องแล้ว อุ้ยอืมนี่ถ้าถ้าตายอ่าไม่ถูกต้องแล้ว <laughs> อ่าถ้าตายอย่างนี้เราจะไม่ได้ part zero มั้งเดี๋ยวนะขอลองไปดูก่อนไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่แต่แต่คิดว่าใช่ เอ้ยยังยังสู้ใหม่ได้แฮะ ดูก่อน โอเคมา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 ลุยกันต่อ แต่มันขี้โกงอ่ะมันแบบมันเก่งอ่ะมันเก่งมากเลยตัวเนี้ยอุ๊ยยัดหน้าเลยอ่ะ โอ้ยทำไมมันโดดเก่งอย่างนี้ อืม ไม่ โอเค โอ้ยยิงยัดหน้าเลยแต่เราก็ว่าเขาไม่ได้เราก็ยัดหน้าเขาบ่อย ปึ๊บ โอเคยิงอย่างนั้นบ่อยๆ ไม่ไม่ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ เออเรียบร้อยโอเคโอ้ยเกือบตาย โอเค เราได้สิ่งที่เรียกว่าชิ้นส่วนซีโร่ไอ้พวกนี้มันจะมีแบบชิ้นส่วนของซีโร่เก็บติดตัวไว้ซึ่ง มัน มันแบบ พูดไงอะพอท้ายเกมอะพอเราได้ชิ้นส่วนซีโร่ครบใช่ไหม เราจะไม่ต้องสู้กับซีโร่ อ่า แต่ทีนี้ถ้าจำไม่ผิดว่าไม่ไม่เหลือ life แล้วปะ ใช่ life ศูนย์ละโอเค ซึ่งบอกเลยว่า part เนี่ยน่าจะตาย อืม อ่าอันนี้เราอยากได้หัวใจนะแต่ว่าถ้าเกิดรถชนอ่าเรียบร้อยอย่างนี้เรียกรถชน <laughs> โอเคก็ อ่ายังยัง save ได้อยู่เพราะว่าเราไม่ได้เสียหายอะไร โอเคก็ ตอนเล่น เอ็กซ์ หนึ่ง อ่ะก็ไม่ตายนะแต่ว่าพอมาเล่น X เนี่ยก็ตายชัดๆเลย อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เรา จะจบคลิปอย่างนี้ก็น่าเกลียด จริงๆแล้วลง YouTube เขามีแต่แบบ no damage speed run ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คืออะไรตายเป็นน้ำเลยชิบหาย <laughs> อ่าแต่ก็ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็หนุกหนุกแหละขำๆ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าอันนี้เราเล่นเอามันแล้วอืม ไม่ต้องกลัวตายแล้ว เอ่อรถพังแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้เราเข้ามาในฐานตรงนี้แหละ ตรงที่เราขับรถเข้ามาเมื่อกี้ เราไม่จำเป็นต้องขับเข้ามาต่อแล้วเพราะว่าเราได้หัวใจไปแล้ว เนี่ยไม่มีหัวใจให้เก็บแล้ว ปึ๊บ อ่าตรงนี้จะมี เกาะขาให้เก็บ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงอยากมาด่านนี้เหลือเกิน เอาล่ะหวังว่าจะได้ตัดคลิปหลังจบบอสตัวนี้หวังว่าจะชนะด้วยประเด็น คงไม่แพ้มั้งไม่แพ้หรอก อ่า ชิ้นส่วนของขานี้จะทำให้เรา Air Dash ได้ซึ่งมีประโยชน์มากๆ เมื่อก่อนไม่ชอบ Air Dash นะเมื่อก่อนชอบเมื่อก่อนรู้สึกว่าแบบการสไลด์แล้วกระโดดจะเร็วกว่าแต่ว่า แบบเออ Air Dash มันก็โอเคเหมือนกัน อันนี้เราไม่เราไม่ได้กดยิงนะมันยิงของมันเอง เหมือนภารกิจมันคือต้องมาทำลายจรวดอะไรประมาณเนี้ยเออเราก็เลยมาทำลายจรวดเรียบร้อยละ ดูระดับความครีเอทีฟด่านของเขานะเจ๋งมากเลย เนี่ยพอมีกระโดดสไลด์ปุ๊บสบายสบายปุ๊บวันนี้เจ็บ อืมสังเกตเกาะแขนไหมเมื่อกี้ วิ่งเร็วนะเราอืมนี่มันจะขึ้น damage สองที นี่แรงมาก อืม เราสามารถให้มันหลุดหลุด map ได้นะมันจะวิ่งมาข้างหลังเนี่ยเห็นปะตลกดิ อืม เฮ้ยอุ้ยอุ้ยปิวเลย <laughs> ตายแล้วยังหันมามองหน้าเลย X ทำไมทำงี้ แต่บอสตัวนี้เป็นบอสที่ไม่มีบทพูดก่อนแบบเข้าเข้าด่านเท่าไหร่ถ้าเกิดเป็นแบบบอสหลังๆแบบ เอ็กซ์ สี่ อะไรเงี้ยจะเริ่มมีบทพูดบ้าง Trash Talk ก่อน อ่ะโอเคจบไปสำหรับ part นี้เถอะจบเถอะเนาะจะตายอยู่แล้ว โอเค อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ part สองโอเคสำหรับ part นี้ขอบคุณครับ